นี่นะครับทงไฮทงหน้าช่วงบ่ายสองกลัวๆครับ กลับมาเก็บบักกอกอยู่พี่น้อง นี่ครับต้นบักกอกครับบักกอกบักกอกต้นนี้แซ่บๆพี่น้องนี่ใส่ตำสมชอบแซ่บหอมครับนี่ ใส่ตำสมพี่น้อง กับบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมือเลยเด้อพี่น้องเด้อบ่ค่อยได้ไปใส่ครับ นี่ครับบักกอกที่เก็บได้พี่น้องไปว่าจะใส่ตำสมตำแสว ก้อยปลาสอกก้อยปลาซิวครับแซ่บ บักกอกต้นนี้หอมครับสมเปรี้ยวดี ใบอ่อนมันก็แซ่บครับกินกับก้อยกินกับลาบ ตอนนี้ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาก็แห้งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กระทั่งรัฐบาลเพิ่นประกาศอยู่ว่าบ่ให้เผาบ่ได้เผามันสิเฮ็ดได้บ่พี่น้องมันสิบ่เฮ็ดยากปะโทบ่ มันก็สิมีคนมาลักเผาคือเก่าล่ะครับพี่น้องกลางคืน กลับไปเมืองน้ำกันเรื่อยๆเด้อครับเด้อลงมาหน้าครับว่าจะไปปิด หูน้ำจักหน่อยพี่น้อง ก็บ่ได้มาหลายมื้อแล้วพี่น้อง แดดอยู่ครับ ปัดตกเย็นๆมาค่ำๆมากะช่วงเย็นๆจักหน่อย ก็บ่ถือว่าหนาวหนาวก็หนาวเป็นบางมื้อพี่น้อง หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็ เงียบครับกลางลงทงเงียบครับพี่น้องปีนี้ก็พี่น้องเฮาหลายท่านหลายเจ้า ก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันครับขายข้าวก็บ่ได้ราคา ข้าวก็บ่ได้ตามไม่ตาม กำหนดไว้พี่น้อง จากเคยได้ ได้หลายตันก็ลดลงครับลดลงเบิดเข้าเป็นโรคเป็นภัย บ่ว่าจังหวัดใดอำเภอใดครับท้องถิ่นใดก็เป็นคือกันครับ เขาเป็นโรคครับสาเหตุเกิดจากฝนตกบ่ดีบ่ต่อเนื่องครับมันก็เพลี้ยมันก็เลย ขึ้นเขาแน่เขาก็เวลาถอกมากก็เป็นดำๆรีบๆก็มี บ่นเป็นเสียงเดียวกันอยู่พี่น้อง แดดก็ฮ้อนแห้งพี่น้อง ลงมาทงมาทาครับหอดไห้หอดหน้าได้เด้อพี่น้องเด้อหญ้าก็ เขียวเต็มครับ ทางยางพี่น้องหอดทงหอดทาเด้อพี่น้องเด้อหอดไห้หอดหน้าแล้ว กลับมาเมืองน้ำกันพี่น้อง คนว่าสิปล่อยน้ำมาเร็วๆนี่เป็นจังไดเฟี้ยงกับบ่ทันได้เผา ที่เฮ็ดหน้าปังกับที่บ่ยากปะโทบ่พี่น้องปีนี้ แต่บ่เผาเฟี้ยงมันเฮ็ดยากกว่าเด้พี่น้อง เฟี้ยงมันหนามองดูครับต่อเฟี้ยง ก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อพ่อแม่เฒ่าแก่ลูกหลานผู้มีงานมีการทำอยู่กรุงเทพกรุงไทยในเมืองในนา อย่าคิดว่าสิมาเฮ็ดนาเด้อครับเด้อเฮ็ดนาปลดหนี้ปลดสินถ้ามีหนี้มีสินอยู่ครับ ก็เฮ็ดงานโรงงานเฮ็ดงานบริษัทเฮ็ดงานห้างไปก่อนครับ ตัวนั้นมาตรฐานที่สุดพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนากับปีละเที่ยจักสิได้ส่ำใดจักสิสำเร็จบ่สำเร็จแต่ละปี เป็นน้ำฝนฟ้าอากาศแน่มันแล้งแน่น้ำท่วมแน่เขาเป็นโรคเป็นภัยก็ ก็คือบ่ได้ตามเป้าหมายที่เฮาคิดไว้ดอกพี่น้อง จะคิดว่าเออทำงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่ร่ำบ่รวยบ่มีเงินมีทองเก็บมันบ่แม่นพี่น้อง งานบริษัทงานโรงงานงานห้างนี่เขาก็กำหนดไว้เลยชั่วโมงละบ่คือ เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮาก็กำหนดบ่ได้ปีหนึ่งจักสิได้เท่าใด สมัยคุมื้อนี่มันบ่คือเก่าครับสมัย พ่อใหญ่ทักษิณแม่ใหญ่ยิ่งลักษณ์แล้วเป็น นายกรัฐมนตรีราคาข้าวก็สูงเศร้าหน้าเศร้าไร่ก็เริ่มสิเม็ดหนึ่งมีหมดสินกัน เริ่มสิปลดหนี้ปลดสินกันแล้วพอแต่พ่อใหญ่ทักษิณลงจากนายก แม่ใหญ่ยิ่งลักษณ์ลงจากนายกก็ ราคาข้าวก็ทรุดมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ราคาข้าวก็บ่ฟื้นเลยมีตั้งหกบาทเจ็ดบาทสี่บาทห้าบาท อย่างไรก็ เก้าบาทแปดบาทสูงสุดแต่กี้สมัยแต่กี้ก็สมัยพ่อใหญ่ทักษิณพ่อใหญ่ แม่ใหญ่ยิ่งลักษณ์ข้าวเจ้ามะลิเนี่ยกิโลนึงก็สิบสี่สิบห้าบาท ข้าวเหนียวก็เก้าบาทสิบบาท สิบสามบาทก็ยังมีเลยพี่น้องข้าวเหนียว เดี๋ยวนี้บ่ได้ครับ บ่มีเลยครับตอนนี้แต่กี้ปุ๋ยมันก็ราคาถูกสอบละห้าร้อยกว่าบาทเดี๋ยวนี้สอบละแปดร้อยกว่าเก้าร้อยกว่าพันกว่าครับบ่คือเก่า ต่ำสุดแปดร้อยกว่าพี่น้องปุ๋ยคู่มือนี่ต่ำสุด สมัยแต่กี้มันก็สอบละห้าร้อยกว่าบาท จึงสิล่ะพี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็จะคิดว่า มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่มีหนี้มีสินอยู่ก็เฮ็ดงานโรงงานเฮ็ดงานบริษัทเฮ็ดงานห้างไปเด้อเพราะว่าเฮาได้ทุกเดือน อย่างคนจบสูงเนี่ยมีประสบการณ์เนี่ยทำงานโดนเนี่ยก็เงินเดือนสองหมื่นสามหมื่นครับ มันก็ปีนึงก็สองแสนสามแสน เฮ็ดนามันบ่ได้ปีละแสนเด้อพี่น้องเด้อยากครับ จะคิดว่ามันสิได้เด้อครับครับเพราะว่าค่า ค่าเกี่ยวก็แพงค่าปุ๋ยก็แพง ค่าไถก็แพงปุ๋ยก็แพงครับ แพงทุกอย่างครับ ของเกษตรกรนี่แพงอีหลีถูกครับแต่ว่าของไอ้ เจ้าสัวนี่แพงขึ้นเรื่อยๆแต่ของเกษตรกรนี่มีแต่ถูกลงพี่น้อง จังซี่ก็มาหอดให้หอดนะพี่น้องเด้อบอกให้ฟังทั่วกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกจังหวัดก็รับฟังอยู่กับพิจารณาในการฟังเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ว่าบ่ได้อ้างอิงครับบอกว่าตามประสบการณ์ที่เฮ็ดมาพี่น้อง ตามประสบการณ์เฮ็ดมาเลยครับเด้อเป็นแนวนี้มา คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเล่นทงเล่นทาครับนี่ครับต่อเฟียงจึงพึ่งอยู่นี่พี่น้อง ถ้าเขาบ่เผานี่พี่น้องมันมันก็เฮ็ดยากกูเด้นี่ ถ้าเผามันก็ดีระดับหนึ่งครับมันก็บางลง มันบางลงแล้วเวลารถมาไถมาปั่นมันก็ง่ายหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับต่อเฟียงมันก็แข็งสูงอยู่ครับพี่น้อง กลับไปเมืองน้ำกันเรื่อยๆเลยพี่น้องเด้อ สมัยแต่กี้ พ่อแม่เฒ่าแก่ปู่ย่าตายายก็ เฮ็ดนาเฮาก็ดำเอาเด้อครับเด้อเฮาบ่ได้ยากได้ซ่าสมัยแต่กี้ ฮอดหน้าฝนมากะ ไถหุดแล้วก็โตกาดำพี่น้อง คู่มือนี่ยิ่งเฮ็ดบ่เซายิ่งลำบากเด้พี่น้อง แต่เฮ็ดนาปางน้ำๆนี่มันก็เฮ็ดเฮ็ดนาก็เฮ็ดยากขึ้นเด้พี่น้องเพราะว่าเฟียงมันต้อง เผาถิ่มไถกบถิ่มไปเรื่อยๆครับ แต่กี้ก็เฮ็ดนาบ่ลำบากครับแต่ว่าก็ใส่คนดำใส่ควายไถ หญ้าก็บ่ค่อยเกิดยาก็บ่อันใครได้ฆ่าหญ้า บ่ได้ฆ่าหญ้าฆ่าปูฆ่าหอยคือคุมื้อเพราะว่าข้าวดำมัน บ่คือข้าวหว่านพี่น้องข้าวดำมันเป็นกอแต่ก็ปูก็บ่ค่อยกัด หอยก็บ่ค่อยกินครับหญ้ามันก็บ่ค่อยเกิดเพราะว่าเฮาดำใส่น้ำ คุมื้อนี่เฮาหว่านแล้วเฮาก็ต้องปล่อยน้ำออกเลยพี่น้อง เฮาหว่านแล้วเฮาก็ปล่อยน้ำออกให้มันแห้งแล้วก็ฆ่าหญ้าพี่น้องคุมหญ้า ใส่สารพิษมาฆ่าหญ้า กำจัดหญ้า กำจัดวัชพืช มันก็เฮ็ดให้ปูปลาหน้าน้ำพวกผัก ต่างๆผักปลากระแยงผักตบผักปอดผักพาย ผักอีหีน ตายหมดครับ ก็บ่ได้ออกนอ แพร่พันธุ์ ให้เก็บอยู่เก็บกินคือแต่กี้พี่น้อง สมัยแต่กี้ผักพายผักอีหินผักแวน ผักตบเก็บน้ำไห้น้ำหน้า กินบ่เบิด คู่มือนี่กินบ่ได้เด้อพี่น้อง มาเก็บกินซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ต้องระมัดระวังเด้อครับ ตั้งแต่เพิ่นเลี้ยงควายเพิ่นก็ระมัดระวังย่านควายเพิ่นมากิน ผักกินหญ้าน้ำทงน้ำทาน หม่องใดเขาเจ้าใส่ยาฆ่าหญ้า หลายเพิ่นก็บ่เอาควายเพิ่นไปใกล้ ย่านควายเพิ่น ถือยาแล้วก็มีการป่วยตาย ก็ต้องระมัดระวังบ่เฮ็ดหยังพี่น้องคู่มือระวังยาก ยิ่งเจริญก็ยิ่งทำลายเด้อพี่น้อง มองไหลจะเลื่อนมองนั่นจิบหายเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเด้อบอกคำหยาบพี่น้อง มองไหลจะเลื่อนแน่เพิ่นกับพากันขุดกันไถตัดป่าถางป่าเข้าไปเฮ็ดรีสอร์ทเฮ็ดตึกเฮ็ดหยัง มันก็ทำลายธรรมชาติไปเรื่อยๆครับ มันก็บ่เหลือให้เห็นพี่น้อง ก็มีในอีสานบ้านนอกเฮาทงไร่ทงนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เฮ็ดร่ำเฮ็ดรวยเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงตัวเองเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ มันก็บ่คือสมัยแต่กี้สมัยแต่กี้เฮาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ บ่ได้ยากบ่ได้ลำบาก เฮ็ดนาก็เฮ็ดง่ายต่อเฟียงก็บ่ค่อยหลายนาก็ บ่มีหยุกมียาในทงไร่ทงนาอยากกินหม้องใดอยากเก็บผักหม้องใดกินมันก็กินได้ครับ บ่ายนี่ก็พาพี่น้องมาอัปเดตมั่งเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ที่เข้ามาเมืองพี่น้อง ต่างประเทศในประเทศบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนี่นะครับทงไฮ่ทงนายังบ่ายสองกว่าๆสิบ่ายสามนะครับพี่น้อง แดดยังแจ่มอยู่ครับบ่ฮ้อน แห้งปานใดก็พอทนได้ครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องขอปิดหูน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จากไปเมืองน้ำกันต่อครับ ปิดหูน้ำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหยังจังปิดตีพี่น้อง กาสาเหตุที่ปิดย่านเขาเจ้าลักปล่อยน้ำมาน้ำคลองแล้วมันไหลเข้าครับ ไหลเข้าแล้วเขาจะเผาเพียงบ่ได้พี่น้อง ก็คาดว่าคือสิได้เผาอยู่นะครับเฟียง มาถามเมืองพี่เมืองน้องเฮากัน เขาเจ้าเฮ็ดแนวใดก็ไปตามเพิ่นครับ คือจังว่ารัฐบาลเพิ่นห้ามอยู่พี่น้อง นี่แหละครับอากาศ ถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดนาปังมันก็สิแห้งสิแล้ง เฟียงมันก็สิแห้ง สิแห้งสิผุสิกรอบไปพี่น้อง เวลาเฮ็ดนาปีมันก็ง่าย บ่ไถก็ได้เฮาก็ปั้นเอาเลยก็ได้พี่น้องถ้าเฮาเฮ็ดนาปีถ้าเฮาบ่เฮ็ดนาปัง มันง่ายแนวนึงครับได้อย่างเสียอย่าง แต่เฮ็ดนาปังมันก็ พอได้ใช้ได้สอย ครับ จังสิล่ะพี่น้องชีวิตชาวนา วนเวียนอยู่ซ้ำนี่แหละครับ ขอเอาตมออกจากบักจกกันเด้อพี่น้องเด้อ ก็อีกบ่โดนครับ ก็สิแม่นปีใหม่กัน กับผู้ใดมีลูกมีหลานอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็ ลูกหลานก็จะมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมเฒ่าแก่ ปู่ย่าตายายอยู่บ้านครับ ผู้มีเงินมีทองก็ เอามาใส่มือใส่ตีนให้พ่อให้แม่ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ใส่ ผู้มีก็ มารถไถไปรถทั่วครับ แต่ผู้บ่มีผู้เล่นผู้กินผู้เที่ยว มารถทั่ว กับรถไถ แต่ผู้เล่นผู้กินบ่เก็บเงินเก็บทองมาบ้านกะมีแต่ค่ารถมาบ้าน มาให้พ่อให้แม่ ขายข้าวขายน้ำให้ ค่ารถค่าลากลับไปกรุงเทพก็มีเด้อพี่น้องเด้อว่าแล้วก็เป็นตาอยากหัวครับ เวลามามาเครื่องบินมารถทัวร์ เวลากลับกลับรถไถพี่น้อง ความหมายแปลออกเด้อพี่น้องเด้อแปลให้ออกเด้อกลับรถไถ ผมเป็นขี่รถไถหน้ากลับเด้อพี่น้อง คือไถเงินทองพ่อแม่ ไอ้น้องกลับกรุงเทพครับ ก็ฝากหลายๆคนนะพี่น้องเด้อ คิดให้มันได้ ผู้มีงานมีการทำ แต่เฝ้าคิดว่าจะมาอยู่บ้านอยู่ซอง ผู้อยู่บ้านผู้ช่องเขาเจ้าเรียนจบสูงมากเขาเจ้าก็ทำงานทำการ ทำงานห้างทำงานบริษัททำงานราชการ เพราะเพราะว่าทุกมือนี่มันก็ค่าใช้จ่ายมันสูงค่าครองชีพมันสูง มันบ่คือแตะเก่าพี่น้อง สมัยคุมือไผๆก็ต้องการเงิน เงินคือพระเจ้ามีเงินก็เป็นเทวดาพี่น้อง การใส่เงินใส่ทองอยู่บ้านนอกเฮาก็ระมัดระวังด้วยครับ เฮาสิใส่ฟุ่มเฟือยบ่ได้ ถ้าผู้บ่มีลูกมีหลานทำงานอยู่กรุงเทพนี่ก็ ขายเขาได้ก็นิดๆน้อยๆก็เก็บไว้ค่ายุกค่ายา เก็บไว้เป็นทุนเป็นห้องต่อยอดมันไป ถ้าเราไปใส่สุรุ่ยสุร่ายใส่ฟุ่มเฟือยเฮาก็สิบ่มีทุนมีห้อน ต่อยอดต่อไปเฮาต้องเฮ็ดให้มันเป็นพี่น้อง ปีนี้ก็อากาศมันแปรปรวนหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว มันบ่หนาวตลอดบ่ร้อนตลอดนะพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องพามาเล่นทงเล่นทามาเมืองธรรมชาติเป็นจังไดหนาเกี่ยวข้าวแล้ว คล้ายๆว่าจะเข้านาแล้งพุ่นนะพี่น้อง ท้องนาว่างเปล่า เวลาเฮ็ดก็เฮ็ดอาทิตย์เดียวก็แล้วเด้พี่น้องทงไร่ทงนาเวลาเกี่ยวเกี่ยวอาทิตย์เดียวครับเพราะว่าคุมื้อเฮาใช้ เครื่องจักรพวกเครื่องทุ่นแรงเครื่อง เครื่องเทคโนโลยีมันหลายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดรับชมอยู่ครับ เมืองกันไปดูแลกันไปครับอย่าถิ่มกันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฟังไทยฟังลาวบ่ว่าต่างประเทศในประเทศครับฝากกดรัวๆนะครับเด้อ ทุกสิ่งอย่างที่เดินได้ไปได้ก็ย้อน เอฟ ซี เด้อครับเด้อย้อนพี่ย้อนน้องเขาเข้ามาเมืองแล้วกดไลค์กดแชร์กันไปครับ แชร์เข้าไปเลยพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับ